สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลทุกท่านช่วงนี้เทศบาลเองก็เริ่มดำเนินการเรื่องของ PM 2.5 นะครับเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแล้วก็ฝนตกตัวทำให้สภาพร่างกายของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยโดยเฉพาะ 2-3 อย่างที่เกิดผลกระทบได้ง่ายๆก็คือเรื่องของไข้หวัดอากาศเปลี่ยนหน้าหนาวฝนตกเสร็จแอมก็เรื่องของ PM 2.5 ตัววันไหนที่ยังดีนะครับที่ฝนตกลงมามันก็จะเป็นการบรรเทาเรื่องของ PM 2.5 หน่อยอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่บอกนะครับอาทิตย์แล้วผมยังตลอดอาทิตย์นี้ก็ดีขึ้นแต่ก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพของตัวเก่าเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนในเรื่องของการพักผ่อนเองต่างๆธรรมดานะครับเพราะว่าอายุเริ่มนักละอย่างละเราก็จะต้องมีการระวังกินยาบำรุงห้องตรวจสุขภาพห้องอย่างห้องเพื่อความสบายใจของตัวเก่าเฮาว่าเฮาจะดำเนินการที่จะออกกำลังกายจะใดตัวเองแล้วก็จะลดอาหารอย่างต่างๆอันนั้นก็พ่อแม่พี่น้องก็คงจะรู้ดีนะครับว่าของเฮาเนี่ยจะต้องฮักตัวเฮาดีที่สุดเพราะเฮาจะต้องรู้คิงตัวเก่าว่าตัวเก่าเป็นอย่างอาการอย่างต้องหมั่นออกกำลังกายหรือว่าอย่างต่างๆจะได้ก็อยากเตือนพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้เรื่องของฝุ่น PM 2.5 ซึ่งก็ดีหน่อยทางเทศบาลเองก็บ่10 ล้อ 18 ล้อเข้าละแต่บางเตื้อเนี่ยมันก็จะหลั่นเข้ามาพ่องที่บ่ค่อยอ่านป้ายบ่ฮู้พ่องอย่างพ่องแต่เราก็พยายามออกสื่อตลอดแล้วก็ช่วงนี้ก็มีเรื่องของการก่อสร้างถนนบริเวณหน้าวัดธงสัจจะถึงประตูลีเพราะว่าช่วงนั้นน่ะเดิมเนี่ยพ่อแม่พี่น้องก็คงจะเกิดเห็นภาพนะครับว่าเขาลาดยางหลายรอบแล้วก็เวลารถมันโค้งอ่ะรถใหญ่เข้ามามันจะบิดเวลาโค้งไหนมันจะบิดมันก็ตัวยางเนี่ยเวลามันโดนแดดหนักๆนะมันจะไหลทำให้ ถนนบ่เรียบสิ่งที่ดีที่สุดทางเทศบาลเลยแก้ปัญหาใจถนนคอนกรีตจบเลยฉะนั้นคอนกรีตเนี่ยตอนนี้ผู้รับเหมาก็เริ่มดำเนินการได้เกิ่งถนนละเพราะว่าช่วงตั้งแต่ประตูลีถึงวัดธงสัจจะตั้งแต่โค้งเข้ามาก็จะเป็นคอนกรีต หมดมันก็จะเป็นถนนเรียบไปเพราะว่าคอนกรีตมันจะต้องรอในการบ่มเกินเดือนก็คงเสร็จเรียบร้อยผมไปดูละมันจะเร็วกว่าแผนหน่อยอันนั้นก็เป็นเสร็จเขาก็จะเปิดเมื่อเดินกันแล้วก็ หลังจากเสร็จแอมสักช่วงหนึ่งเขาก็จะมาดำเนินการ เรื่องถนนในข้างหนึ่งเพราะก็จะเป็นคอนกรีตถึง2เส้นเพราะว่าถนนถึง2เส้นอ่ะมันบิดหมดอ่ะมันบ่เรียบอันนั้นก็เป็นเรื่องของการพัฒนาในส่วนของเทศบาลแต่ช่วงนี้เทศบาลเองกำลังเช็คเรื่องของปั๊มน้ำคูเพราะว่าเราต้องเตรียมไว้เวลาออกแรงมาเราเทศบาลเองก็ต้องสูบน้ำเข้าคูแล้วก็สำคัญที่สุดเราก็จะต้อง เปิดน้ำพุเพื่อบรรเทาเรื่องของ PM 2.5 แล้วก็สร้างความชุ่มชื่นให้กับเมืองตัวมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่สามารถ ช่วยเหลือมามากก็น้อยนะครับทำให้อากาศในเขตเทศบาลดีขึ้นเพราะว่าอย่างในกับเมืองเฮาเนี่ยมันเป็นการโชคดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งรอบคูเมืองทั้งหมดอ่ะเรามีระบบน้ำในคูเมืองเราก็สูบน้ำจากคูเมืองขึ้นมาเราเลี้ยงคูเมืองทุกคูเสร็จแล้วเราก็จะมีทำปั๊มน้ำรอบคูเมืองก็จะเป็นการเพิ่มออกซิเจนตัวเพิ่มละอองน้ำมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการจัดเรื่องของ PM 2.5 เพราะว่าให้เรื่องของภูมิศาสตร์เปิดห้องว่าภูมิศาสตร์ของพื้นที่ที่เราสามารถดำเนินการได้อันนั้นก็ในส่วนของทางเทศบาลเมืองลำพูนก็ช่วงนี้ในส่วนของทางเทศบาลเองนั้นเราได้รวมแผนถึงหมดที่ผ่านคณะกรรมการแผนอย่างต่างๆละที่ผมได้อู้อาทิตย์แล้วให้ฟังว่าโอเคในส่วนของการดำเนินการแผนแล้วก็พอดี ทางสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยได้มีการประชุมกันที่เชียงรายตั้งผมก็ไปฟังมีท่านรับมท2รัฐมนตรีช่วยมาเป็นประธานเสร็จแล้วก็ไปฟังท่านผอ.กองคลังเปิ่นก็บอกเรื่องของการแก้ระเบียบอะไรอย่างต่างๆเรื่องของการจ่ายขาดแผนสะสมเรื่องของวัสดุอุปกรณ์อะไรอย่างต่างๆที่สามารถจำเป็นเร่งด่วนในภาวะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ในส่วนของทางท้องถิ่นเองอ่ะกู้เตื้อเนี่ยมันจะต้องมีระเบียบเรื่องของการจำเป็นเร่งด่วนอะไรต่างๆแต่ตอนนี้ขอให้มีเงินในการที่จะดำเนินการได้แล้วก็สามารถเข้าสภาจ่ายขาดเพื่อแก้ปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านได้มาว่าเรื่องของถนนเรื่องของหมอกควันเรื่องของไฟฟ้าแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยฉะนั้นสิ่งนี้ทุกอย่างมันจะต้องเข้าในส่วนของแผนตัวอย่างตัวแล้วก็เรื่องของ การระเบียบการจ่ายเงิน ซึ่งตัวเนี้ยเป็นความสำคัญที่สุดสำหรับในส่วนของการบริหารงานก็เราก็ได้แนวคิดในการฟังตัวเองตัวนะครับแล้วก็มาปรับของเราเนี่ยอย่างพ้องที่เขาบอกฮู้เขาก็มาเสริมขึ้นเรื่องของการบริหารงานบุคคลนะครับโดยเฉพาะการเรื่องของการบริหารบุคคลตอนนี้ก็อยากแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้ลูกหลานญาติของเรานะครับว่าตอนนี้กรมท้องถิ่นเปิดสอบข้าราชการใหม่ C3 ท่านดูในเว็บไซต์ของกรมท้องถิ่นได้ที่จะมีการรับสมัครข้าราชการ C3 ซึ่งเปิดก็หลายอันบอกว่าธุรการพัฒนาชุมชนประชาสัมพันธ์พ่องอะไรอย่างพ่องซึ่งใครที่มีวุฒิปริญญาตรีสามารถเทียบสอบอะไรอย่างต่างๆได้ท่านก็สามารถดูข้อมูลต่างๆเปิ้นก็จะสอบเป็นภาคเป็นภาคแล้วก็บางคนเนี่ยก็ไปสอบภาคอื่นโดยก็ได้บางซื้อจะสอบภาคเขาก็ได้แต่มันจะสอบพร้อมกันหมดฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นโอกาสให้กับ ลูกๆหลานๆเฮาที่เรื่องของกรมท้องถิ่นเปิดสอบได้แต่ในส่วนของการบริหารภายในโดยเฉพาะตอนนี้ทางกรมท้องถิ่นประกอบส่งระเบียบออกมาให้ผู้บริหารและกับผู้เปลี่ยนสายงานของข้าราชการอยู่แล้วเนี่ยในการดำเนินการเพื่อมีการสอบกันโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดอันนั้นก็จะเป็นการดำเนินการในส่วนนี้เรื่องของการบริหารบุคคลและแห่งเรื่องที่มันจำเป็นที่สุดเรื่องของการทำถนนในเขตป่าของเขานี่มันมีเพราะว่าเป็นเขตเมืองแต่ถ้าอย่างลี้ตรงหัวจ้างบ้านโฮงเนี่ยมันอยู่ในเขตป่า จากนั้นบางเตื้อเขาจะเอางบประมาณไปลงในถนนหนทางเนี่ยมันลำบากตอนนี้กำลังมีการมอบอำนาจให้ท่านผู้ว่าคณะกรรมการก็คงจะเร็วขึ้นในการแก้ปัญหาเรื่องของถนนหนทางในเขตป่าที่จะบริการพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านได้ตัวช่วงนี้ในส่วนของทางเทศบาลเองก็อยากประชาสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้องอันที่เนี้ยเราก็จะต้องดำเนินการเรื่องของพระราชทานเพลิงศพท่านตุลุงวัดจังก้องผมเองนั้นก็ได้ไปดูสถานที่ดูอย่างให้เรียบร้อยโดยเฉพาะเรื่องของเพราะว่าธรรมดาแล้วทุกเจ้าเนี่ยเพิ่งโดยเฉพาะอย่างนี้ทุกเจ้า ที่เป็นเจ้าคณะอำเภออย่างต่างๆเนี่ยเป็นมียศอย่างต่างๆพุทธธรรมนกหัสดีลิงใหญ่ๆซึ่งสมัยก่อนตุลุงเจ๋มันก็ทำที่บ้านหลวยตอนนี้ทางตุลุงวัดจังกองก็ทำที่ข้างวัดจังกองที่เป็นมีพื้นที่ว่างซึ่งทางเทศบาลเองเคยเอาไปปรับถนนลูกรังลงในเป็นบริเวณวัดสำหรับที่จอดรถอย่างต่างๆแต่ตอนนี้ผมก็ทำพิธีที่นั่นผมเองก็เข้าไปตรวจสอบสำรวจให้กับเทศบาลเองว่าเพราะว่ามันใกล้บ้านตัวอย่างตัวเขาก็เลยต้องว่าทีมดับเพลิงทีมอย่างต่างๆรถดับเพลิงจะต้องอยู่ที่กันแล้วก็บริเวณรอบนั้นก็จะขอเพื่อนหดน้ำก็จะวางกำลังไว้เป็นจุดเป็นจุดเพื่อความสบายใจของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านในการพระราชทานเพลิงศพเพราะอย่างเพิ่นก็บอกนะครับว่าเพิ่นก็วางแผนว่าหมู่สัปเหร่อก็จะเผาแต่ละช่วงช่วงฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องรอบวัดรอบที่เพิ่นทำพิธีนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าทางเทศบาลเองได้มีการเตรียม เรื่องของรถดับเพลิงแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับทาง บ้านใกล้เคียงเนี่ยได้มีการหดน้ำหดท่าให้มันมีความชุ่มชื้นแล้วก็ทางสัปเหร่อเพิ่นก็จะเผาพระราชทานเพลิงศพแล้วเป็นชาวเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับเราก็จะคุมน้ำไว้ตลอดงานพระราชทานเพลิงศพทางเทศบาลเองก็ช่วยดำเนินการเต็มที่เพราะถือว่าเป็นพระเถระผู้ใหญ่ ในส่วนของเมืองลำพูนเฮาอันนั้นก็ผมเองก็ได้ไปเช็คดูสถานที่อย่างต่างๆครับให้เรียบร้อยมันก็ได้สบายอกสบายใจครับครับก็ช่วงนี้เทศบาลเองนั้นก็ได้มีการลงพื้นที่ผมเองนั้นก็ได้ทำโครงการของเทศบาลเราจะมีการแจกแพมเพิร์สของสำหรับผู้ป่วยติดเตียงตลอดถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยประชากรต่ออัตราที่เราแจกแพมเพิร์สซึ่ง กองแพทย์เนี่ยเขาจะเช็คดูตามบ้านตามเกณฑ์อะไรอย่างต่างๆนะผมเองนั้นก็ได้ไปแจกด้วยตัวเก่าตลอดซึ่งทุกปีเนี่ยเขาแจก3ผืนแต่ปีนี้เขา เหลือผืนเดียวเพราะอย่างเพราะว่าเรื่องของระเบียบเรื่องของงบประมาณในส่วนของสปสช.เปิ้นออกมาจะอั้นผมก็ยังงงกันนะกูเตือมันแจก3อันตอนนี้ยังเหลืออันเดียวมันบอกค่อยถูกแต่พ่อแม่พี่น้องก็ถึงบอกว่ายังดีกว่าไม่ได้แจกก็ตามระเบียบซึ่งเขาเนี่ยอยากแจกเต็มอยู่แล้วในเขตเทศบาลเนี่ยมีผู้ป่วยติดเตียงที่เขาผ่านเกณฑ์แล้วก็เอาไปต้องไป ยื่นไปแจกในเพื่อนนะก็ประมาณ40ราย40รายถือว่าหนักนะครับเพราะว่าดูจากประชากรในอย่างต่างๆประชากรผู้สูงอายุประมาณ 3,600 คนผู้ป่วยติดเตียง40เดินเหินได้อย่างต่างๆถือว่าเริ่มเป็นผู้สูงอายุมีนักเขาก็ดำเนินการเรื่องของแจกแล้วก็สำคัญที่สุดไปเจอกับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ลูกๆหลานๆก็เป็นกำลังใจให้กับป่วยตัวอย่างตัวแล้วก็เป็นการไปดูว่าความต้องการของลูกๆหลานๆเพื่อจะให้อย่างพ่องเวลาการหน่วยแพทย์เขาไปมีการตรวจมีการเช็คตลอดทุกเดือนที่เขาจัดโครงการตัวอย่างตัวครับเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักแบบฝรั่งอ่ะแต่มันก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างในส่วนของคนไทยเนี่ยคนเมืองเนี่ยได้หมดอ่ะเพราะว่าวันคริสต์มาสเรื่องของเมืองเรื่องของงานปีใหม่เรื่องของตรุษจีนเนี่ยต่างๆได้วาเลนไทน์เนี่ยได้หมดคริสต์มาสได้หมดฉะนั้นก็ช่วงกุมภาพันธ์นี้ก็เป็นเรื่องของงานเทศกาลตรุษจีนตัวในส่วนของผมเองนั้นนะก็ที่ได้ รับฉันทานุมัติจากก็มีพี่น้อง คนจีนเชื้อก็เป็นคนไทยหมดละแต่มันก็มีเชื้อสายต่างๆเนี่ยก็ได้มาเป็นประธานศาลเจ้าลำพูนศาลเจ้าแม่ทับทิมลำพูนก็ต้องทำหน้าที่ในส่วนของประธานศาลเจ้าก็เลยดำเนินการปีนี้ตรุษจีนก็วันที่9ที่10ผมเองนะก็ได้ให้ทีมงานช่วยกันตกแต่งศาลเจ้าให้เป็นที่พึ่งทางใจเพราะว่าสายมูยังในส่วนของเรื่องของการขอพรแก้กรรมพ่องอะไรอย่างพ่องซึ่งบางคนบางเตื้อก็บอกฮู้จะ ไปปึ้งอะไรอย่างในฐานะที่เรามาเป็นประธานศาลเจ้าก็มีการพัฒนาก็เลยจัดแต่งในส่วนของงานตรุษจีนเพราะว่าความเชื่อลูกๆหลานๆเพื่อไหว้บรรพบุรุษโดยไหว้เทวดาฟ้าดินก็เหมือนกันเพราะว่าศาลเจ้านั้นก็เป็นทรัพย์สินของแผ่นดินนะครับผมก็ตอนมาเป็น นายกเนี่ยแล้วก็มาเป็นประธานศาลเจ้าถึงหู้นะครับว่าส่วนงานวัดวาอารามมันก็เป็นสมบัติของแผ่นดินศาลเจ้าที่ของมูลนิธิลำพูนสามัคคีการกุศลเนี่ย หลังจากทำเนี่ยอันนั้นก็เปลี่ยนของแผ่นดินนะมันก็เหมือนกันทั้งหมดในส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เราจะทำจะใดให้มันเป็นที่พึ่งทางใจทางผมเองก็เลยดำเนินการเพื่อตกแต่ง เดือนแห่งความรักตัวแล้วก็ไปขอสิ่งขอพร ครับทางเทศกาลตรุษจีนตัวก็นะครับเพื่อมีความสุขในการบางเตื้อถ่ายภาพป้องเข้าไปขอสิ่งขอพรเลยครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของกิจกรรมของเดือนนี้แล้วก็แห่งสำคัญที่สุดตอนนี้ทางผมเองนั้นได้มีการเตรียมความพร้อมเรื่องของการจัดงานเทศกาล สงกรานต์ละตอนนี้เรากำลังเริ่มเช็คเรื่องของ ปั๊มน้ำตัวเรื่องของการวางจุด เรื่องของน้ำประปาเนี่ยเราก็คงจะแบบเปิ้งละประปาเปิ้งมารับรองในการที่จะใช้น้ำให้ได้มีน้ำตลอดเส้นอินทยงยศฉะนั้นช่วงนี้เทศบาลเองกำลังหาข้อมูลว่าแหล่งน้ำจุดไหนจุดไหนเราก็สามารถระดมมาให้กับถนนอินทยงยศซึ่งเป็นเส้นเมนตลอดแนวได้ตอนนี้ทีมงานกำลังสำรวจแล้วก็คิดกันว่าเราจะต้องมีน้ำตลอดเพราะปีแล้วเขาผิดพลาดอุตส่าห์โฆษณาอย่างเต็มที่เขาบ่มีน้ำในงานสงกรานต์ปีนี้ฉะนั้นในปีนี้ทีมงานก็ได้มีการวางแผนละแล้วก็วางแผนครับผู้สูงอายุตอนนี้ก็ผู้สูงอายุก็กำลังคุยกันผมเองก็ไปนำเสนอเสร็จก็วางแผนกับโรงเรียนเดี๋ยวก็คงจะวางแผนกับโรงเรียนในเขตเทศบาลทั้งหมดอะเพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอมตัวเองตัวเราก็คงจะจัดกิจกรรม ร่วมกันเปิ้ลแล้วก็เรื่องของที่บอกนะครับแกงหางเลลำไยใหญ่ที่สุดในโลกขบวนพระที่นักที่สุดในโลกในประเทศไทยแต่ผมว่าก็ในโลกนะเพราะว่าที่อื่นเปิ้ลมาจัดเหมือนเราอันนั้นก็เป็นเรื่องของการตลาดที่เราจะโฆษณาไปโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แกงฮังเลลำไยเป็นหนึ่ง ใน70กว่าจังหวัดที่ดำเนินการฉะนั้นในส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่สงกรานต์ปีนี้เราก็ได้เลือกเป็นกิมมิคที่จะประชาสัมพันธ์นะแล้วก็ให้คนมากินนี่มากินมาชิมฟรีกินฟรีนะครับซึ่งทางเทศบาลเองก็ได้วางแผนกับพ่อแม่พี่น้องชุมชนที่เราจะทำแกงฮังเลร่วมกับร้านดาวคะนอง ที่จะวางแผนกันก็ตอนนี้ก็บอกแผนให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านไปช่วงบางเตื้อเนี่ยเราลองไล่วันผมก็บอกว่าสิ่งที่เราจะจัดงานประเพณีสงกรานต์เนี่ยเราต้องรู้ว่าแต่ละวันมีอย่างของอย่างสังขารล่องเนี่ยสังขารล่องเนี่ย น้ำสังขารต้นสังขารเลยล่องน้ำเพื่อเป็นสะเดาะเคราะห์เนี่ยสังขารปัจจุบันวันที่13เนี่ยซึ่งจะเป็นวันสังขารล่องเป็นวันแรกของกิจกรรมประเพณีปีใหม่ ซึ่งหลังเที่ยงคืน13เนี่ยก็จะมีการจุดประทัดอะไรต่างๆเพื่อส่งสังขารล่องสังขารล่องนะจะประมาณช่วงหลังเที่ยงคืนเนี่ยก็อันนั้นก็เป็นความเชื่อต่างๆทำการคานหาบไม้อะไรอย่างต่างๆอันนั้นก็คร่าวๆเนาะแล้วก็ มาส่วนของสังขารล่องเราก็จะมาวันที่14มันเป็นวันเน่าก็คือเป็นวันที่2ของประเพณีปีใหม่ตามประเพณีวันมันก็เป็นวันดาเนี่ยแหละคือวันที่ต้องเตรียมสิ่งของต่างๆเพื่อให้ทำบุญในวันรุ่งขึ้นเราทั้งวันน่ะเราอ่อนรักแกก็จะพากันมาทำกับข้าวก่อเจดีย์ทราย อะไรอย่างต่างๆตัดต้นไม้คือเพี้ยวบ้านเพี้ยวจองแหละวันที่14วันที่15เนี่ยแหละเป็นห้องว่าการนำไม้ค้ำมาค้ำต้นไม้มหาวันก็คือวันที่15จะเป็นของทุกปีเนี่ยเป็นวันที่3ของงานประเพณีปีใหม่เปิ้นถือว่าเป็นเถลิงศกเปลี่ยนศักราชเริ่มต้นปีใหม่ของบ้านเมืองเราคือ เรื่องของเช้าตูเนี่ยเขาก็จะไปอุทิศส่วนกุศลไปหาญาติผู้ล่วงลับทานขันข้าวตัวอย่างตัวง่ายๆก็ปักตุงตัวอย่างตัวก็ดีไซน์นะครับอันนี้15 16ก็จะเป็นวันปากปีก็เป็นงานวันที่4ของปีใหม่จัดว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งถือว่าเป็นวันแรกของปีที่คนล้านนาจะมารวมกันทำบุญ เต่าใจบ้านสงเคราะห์บ้านแห่แหนทำพิธีนี้สืบชะตาหมู่บ้านสะเก้าดำหัวครับบรรพบุรุษพ่อแม่พี่น้องอย่างต่างๆอันนี้ผมเล่าคร่าวๆเพื่ออะไรเรื่องงานประเพณีสงกรานต์ที่เราจะมี13 14 15 16ก็คือง่ายๆที่ไล่กันนะวันที่13เนี่ยก็จะเป็นวันสังขารล่องวันที่14ก็จะเป็นวันเนา15ก็จะเป็นวันของเฮไม้ค้ำปากปีตามขันเข้านะครับวันที่16ก็วันเป็นวันปากปี ฉะนั้นในส่วนของงานประเพณี4วันของ เมืองลำพูนเฮานะครับในปีนี้ก็อยาก ผมเองนี่ก็จะเอาเฮือละอ่อนรุ่นใหม่ได้ ฮู้แต่ละวันว่าคนบักเก่าน่ะเปิ้นยะอย่างพ่องในส่วนของงานประเพณี สงกรานต์ของแต่ละวันตั้งแต่13 14 15 16เดี๋ยวจะอาทิตย์หน้าจะเอารายละเอียดอย่างต่างๆให้ผมทำเพราะอันนี้ข่าวๆตัวเองแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้เรื่องของหมวกกันน็อกการแก้ของรัฐบาลเรื่องของหนี้นอกระบบสิ่งที่ดีที่สุดนะครับพ่อแม่พี่น้องทางเทศบาลเองเตรียมโรงรับจำนำไว้ให้พ่อแม่พี่น้องแล้วไปเดี๋ยวเพิ่นสั่งมาตัวเองให้ลดดอกเบี้ยถ้าไปจำนำของมาเกิน 5,000 เนี่ยมาคิดสตังค์ถ้าเกิน 5,000 ถึงคิด25 ตังค์ถ้าเกิน 5,000 เนี่ยก็จะคิดร้อยละบาทฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องมาใช้บริการไทยในช่วงวันนี้อยากฝากเรื่องของคนเฒ่าคนแก่ว่าการนั่งเมินๆเนี่ยบรรลุขยับจะเสี่ยงโรคร้ายบรินั่งเมินมันต้องออกกำลังกายหนึ่งถ้านั่งตลอดก็คือมันจะเป็นป่วยเมื่อยเรื้อรังนั่งเมินเกินไปสองโรคอ้วนเบาหวานคอเลสเตอรอลสูงสามโรคที่เกี่ยวกับข้อต่อกล้ามเนื้ออย่างต่างๆเขาบรรลุเดินหรอกสี่ เรื่องหัวใจความเดินของหัวใจบะสูบฉีดเพราะว่ามันบอกกำลังมานั่งอย่างเดียวอ่ะแล้วก็โรคมะเร็งหรือโรคทั้งหมดที่กล่าวมาอาจจะไปสู่มะเร็งก็ได้เพราะว่านั่งบ่ได้บอกกำลังมันจะเป็นภัยต่อทุกท่านตัวท่านเองฉะนั้นคนที่ฮักตัวเก่าก็ต้องออกกำลังกายแกว่งแขนพ่องอย่างพ่องในส่วนของ ผมเองนั้นก็ต้องบอกนะครับว่าสิ่งที่ดีที่สุดนะใช้แนวพระดำรัสของในหลวงเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงพออยู่พอกินแล้วก็สร้างสุขภาพตัวเก่าให้แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยความปรารถนาดีจากนายกบุญครับผมพบกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ